ประแจบิดเลยอะไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้ว โอเคก็ขอกราบสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบลกืนนะครับ คลิปนี้ไม่มีเหี้ยอะไรนะครับ ไม่จำเป็นต้องดูก็ได้ เดี๋ยว ผมว่าผมจะ ไปขี่รถเที่ยวซะหน่อย เดี๋ยวอาจจะไปดูเรือนิดนึงครับซื้อเรือมา แล้วก็ ไม่ได้ใช้เลยนะครับ สตาร์ทก่อนดิติดเปล่าวะ โหมันจะเปิดค้างไว้ทำไมเนี่ย แบตออน ไปเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกันนะครับผมทุกคน
เหงาไม่มีส้นตีนเลยทำว่ะคุณดู อันนี้ กลับมาขับลูกรักอีกทีนึง เดี๋ยวผมว่าจะยึดคันนี้เป็นคันหลักเลยแบบเอาไว้ถ่ายคลิปนู่นนี่นั่นนะผมว่าผมอยากขี่ บิ๊กไบค์ละ ขี้เกียจขี่รถเล็กตอนนี้มันต้องขี่ในสนามอย่างเดียวเพราะว่าถ้าขี่ข้างนอกมันแบบ มันแต่งเยอะเกินแล้วมันโดนแบบมันโดนเยอะนะครับผมอันนี้แบบมันแต่งไม่เยอะอะไรเลยเครื่องก็ไม่ต้องแต่งอะไรก็ไม่ต้องแต่ง เปลี่ยนแต่ท่ออย่างเดียว เปลี่ยนแต่ท่ออย่างเดียวก็ วิ่งได้แล้วนะครับ ดูชีวิตข้างนอกของคนอื่นบ้างนะไอ้เหี้ยอยู่แต่ในห้องสัตว์เล่นแต่เกมตอนเนี้ย แม่ง stream ไปไม่รอดคนก็ไม่เคยดูนี่ ช่างมันเถอะไอ้เหี้ยชีวิต เอาทำอะไรที่มันมีความสุขก็ทำไปนะ น้องๆก็เหมือนกันนะเพื่อนๆเหมือนกันนะครับ อะไรที่มันไม่มีความสุขไม่ต้องมาทำแม่งมันนะครับ ทำให้เราเครียดเปล่าๆนะครับ อันนี้ผมคุยในนามเพื่อนเลยนะครับ ทุกคนคือเพื่อนของผมนะครับใคร ไม่ชอบดูคลิปแบบนี้ไม่ชอบการพูดของผมแบบนี้ก็ปิดคลิปไปได้เลยนะครับผมอยากเป็นตัวผมเองนะ ไอ้อยากกูไม่อยากตอแหลอ่ะแบบครับผมครับผมครับนี่นะไม่ใช่อ่ะ คือถึงกูจะพูดไม่ดีแต่ว่ากูก็จริงใจอ่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนนะครับ ไม่รู้เติมยังไงเนี่ยไอ้เหี้ย แต่รถสภาพ ไม่ค่อยได้ขี่เลยนะ <laughs> เมื่อกี้สตาร์ทเกือบไม่ติดอะคิดสภาพเอา โอ้โหโคตรอมคัดอะ เดี๋ยวลองเปิดอันนี้ดูนะมันไม่รู้เปิดติดวะ ฮันกูว่าแล้ว รู้นะมันเปิดยากครับ โอ้ทำไมมันเปิดยากจังวะ เสียวดอกแจ้หักวะ ประแจบินเลยไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้ว หาเอ้ยโคตรสวยเลยว่ะคนดู ที่จับคันไหนเป็นคันนั้นเลยรถไม่มีเหี้ยอะไรเลยดูดิกุญแจจะบิ่นเฉยเลย เหี้ย ปั้มมาจะชั่วโมงแล้วเนี่ย ฮัลโหลน้องเปิดให้พี่เถอะน้อง ถือว่าให้พี่เถอะว่ะ ก็ไม่ได้ว่ะ เชื่อเลยวะ ไม่ได้วะคนดู เดี๋ยวผมกัดฟันกลับบ้านก่อนนะลองไปหากุญแจสำรองก่อน น้ำมันกระพริบด้วย แต่ละอย่าง อย่างชอบเลย นี่แหละครับ โคตรน่าเบื่อเลย กุญแจไหนมันจะมาสำรองได้วะ ไอ้เหี้ยผมจำไม่ได้แล้วด้วยรถ ซื้อมาหลายปีแล้วอะ ไม่รู้ว่ากุญแจเก็บไว้ตรงไหนอะ กลับมาตายหลังที่บ้านเหมือนเดิมครับ ว่าจะพาไปดูเรือซะหน่อยว่าจะพาไปดูทะเลซะหน่อย เรียบร้อยแล้วกู นี่แหละชีวิตผม พอจะไปถ่ายคลิปก็ เกิดปัญหาต่างๆนานา มันเป็นอย่างนี้ครับปีนี้ทั้งปีเลยครับ เมื่อกี้ไอ้บินยังพูดเห็นปะแบบมึงจับคันไหนทำไมมันอันนี้ตลอดเลยวะเนี่ยเห็นปะ แต่มันเป็นจริงๆนะเว้ยทั้งปีเลยเว้ยผมเลยแบบ เป็นปีที่ส้นตีนมากอะ เล็บขบหมา บักเคว <laughs> เหี้ย แม่ เดี๋ยวไว้วันหลังเดี๋ยวผมหาวิธีแก้แล้วเดี๋ยวผมไปขี่ให้ดูใหม่นะครับ ไป <sighs> แม่งเลย ทำไมอันนี้มันเป็นอย่างนี้วะ โอเค เรียบร้อย
In a month, fucking round acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in a mind? Fucking round acting right now. I ain't tryna.